ต่อมานะคะเป็นการสมัครสปสหนึ่งขีดศูนย์สามนะคะ เราจะเข้าที่เงินเดือน ก็ไปที่หน้ารายงานติดต่อข้างนอกนะคะ ไปที่แบบขึ้นทะเบียนผู้ประกัน ตนสปสหนึ่งขีดศูนย์สามนะคะ เสร็จแล้วนะคะก็จะเปลี่ยนวันที่นะคะ เป็นวันที่ตั้งแต่ วันที่ ศูนย์หนึ่ง ทับศูนย์หนึ่งทับสองห้าห้าแปด ถึงวันที่ ยี่สิบแปด ทับศูนย์สองทับสองห้าห้าแปดนะคะ ก็มาที่ช่องณวันที่นะคะ เราจะเปลี่ยนเป็น วันที่ สิบห้า ทับศูนย์สามทับสองห้าห้าแปด กดโอเค ก็จะขึ้นแบบ ขึ้นทะเบียนผู้ประกันตนให้เป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ นางสาวงามจริงดีพร้อม อันที่สองนะคะ เป็นบริษัทดีและเก่งจำกัดนะคะ ดีจริงแน่นอน นายดีจริงแน่นอนนะคะ ก็เป็นอันเสร็จนะคะ แล้วก็จะ กดออกนะคะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ